ประเด็นเรื่องการเข้าโรงเรียนของเด็กเชื่อมจิตนะครับทุกท่าน ก็ตั้งใจว่าจะเล่าเมื่อวาน นะครับ ก็ไม่มีเวลา <laughs> นะครับเมื่อวานนี้ ขับรถตลอดทั้งวันนะครับผมไปนั่นไปนั่นมานี่นะครับ ก็เลย มาเล่าวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่านฝากแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับท่านที่มาใหม่ก็กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับอย่ากดข้ามนะครับผมโฆษณามันแทรกเข้ามาเนาะแล้วก็ดูให้จบ นะฮะ ก็ประเด็นนี้ก็สำคัญเพราะว่าหลายคนก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับว่า เด็ก 9 ขวบเนี่ยนะครับผมเด็กเชื่อมจิตนี่นะครับ จะได้มีการ เข้าโรงเรียน แห่งไหน ได้เรียนหรือเปล่า นะครับเราก็ลุ้นกันมา จนมันมีกระแสดราม่าช่วงหนึ่งนะครับที่ เด็กนะครับผมไม่ได้ไปโรงเรียน นะครับ ก็หลายคนก็ตั้งคำถามตั้งข้อสงสัย นะครับ ต่างๆนานา จนทางแม่เชื่อมจิตนี่ได้ออกมาแก้ตัวว่า คือแบบ หยุดเหมือนประมาณมันมีดราม่าแบบว่าลาออกเลย ไม่ไปเรียนโน่นนี่นั่นนะครับ ทางแม่ก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า พักการเรียน นะครับ หยุดไปก่อน อะไรทำนองนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจ หากว่ายังไปเรียนโรงเรียนนี้อยู่ ถ้าหากว่าทางครูผอ.โรงเรียนเนี่ยครับไม่ชี้แจงว่าเอ๊ะแชทไลน์ของแม่กับครูหลุดไปได้ยังไง นะครับ อันนี้ก็เป็นข้ออ้างที่แบบไม่นำลูกไปโรงเรียน ในตอนนั้นนะครับทุกท่านอันนี้ย้อนให้ฟังนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ตามก็อาจจะลืมๆนะครับ แล้ว ในช่วงเวลาต่อมานะครับผมทางแม่เชื่อมจิตก็ให้ข่าวอีกนะครับว่า น้องจะโกอินเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ หาโรงเรียนใหม่ เตรียมโรงเรียนใหม่แล้ว นะครับ ก็ มันก็มีอยู่2อย่างนะครับผมก็คือแบบจะเรียนแบบโรงเรียนนานาชาตินะครับผม อีกอันนึงมี FC ญาติธรรมนะครับผม ต่างประเทศติดต่อมาให้ไปเรียนที่ต่างประเทศ ตอนนั้นเขาก็อ้างว่าเขากำลังคิดอยู่เขากำลังเลือกอยู่ว่าจะไปโรงเรียนไหนดีมันก็เยอะนะ เราก็รอลุ้นกัน นะครับ ตอนนั้นก็ แชร์กันยกใหญ่เลยนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องมันก็ซาไปมันก็เงียบไป นะฮะ จนมาอีกช่วงหนึ่งนะครับผมช่วงใกล้เดือน ช่วงเดือนสิงหานะครับผม นะครับก็มี ประเด็นมาอีกนะครับผมว่าเอ๊ะสรุปแล้วไปโรงเรียนไหนกันแน่ นะครับ ก็คือไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วนะครับได้ข่าวมานะว่า จะเรียนใน สุราษฎร์อะไรทำนองนี้ นะครับ นานาชาติสุราษฎร์หรือเปล่า ก็ ไม่มีข่าวนะครับผมก็ได้ข่าวมาแค่ว่าโรงเรียนต่างๆก็แบบเหมือนจะแบบไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วยังไงครับผม เขาก็ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอมรับนะครับจนมามีกระแสว่า เรียนโฮมสคูลครับผม นะครับจนมามีกระแสเรียนโฮมสคูลเรียนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เขาก็ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็มาเรียนที่บ้าน นะครับ ก็ดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดี นะครับดูเหมือนจะดีแล้วนะครับ <laughs> ดูเหมือนคนจะเชื่อ หรืออย่างไง นะครับ ก็ มันก็ไม่จบอีกนะครับผม จนมาล่าสุดนะครับผม ก็พี่อี้ก็ เป็นคนเล่าให้ฟัง นะครับ แล้วก็พี่เปียก นะครับผม ที่ พูด นะครับผมในวันนั้นที่เจอกันนะ พี่อี้เนี่ยบอกว่า กลับไปที่โรงเรียนเดิม นะครับส่วนพี่เปียกบอกว่าเขาไม่รับ ก็มีการถกกันนิดนึงนะสุดท้าย นะครับพี่ก็เลยโทรไปหา คนคนหนึ่งนะครับผม เป็นหญิงปริศนาผู้หญิงหรือเปล่าผมจำไม่ได้เพราะว่าผมตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงโทรศัพท์นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ก็มีการถามว่า สรุปแล้วนี่เด็กเชื่อมจิตนี่ กลับมาที่โรงเรียนเดิมเนี่ยกลับมาจริง นะครับแต่ว่ามันมีข้อตกลง แล้วมันมีกฎระเบียบของโรงเรียน นะครับ ก็คือว่า เรื่องของการมีปัญหาเนี่ยนะแม่มีปัญหากับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่หยุดไม่หย่อนสักที ทางเรียนก็แบบไม่สบายใจเดี๋ยวกลัวว่ามาแล้วจะมีปัญหาแต่ประเด็นนี้เป็นประเด็นรองหรือเปล่า ประเด็นหลักก็คือว่า ขอให้เด็กเชื่อมจิตนี่ตัดผม ทุกท่าน ขอให้เด็กตัดผม ทางผู้ปกครองของเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับผม ไม่ยอมครับ ไม่ยอมตัดผมครับผม ตัดผมแบบเป็นทรงนักเรียนนะ จะไปไว้แบบหางตรงหางเต่าอย่างเงี้ย ไม่ได้นะเด็กโตแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นออกแนวแบบเก๋าๆกวนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะแบบไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของโรงเรียนอะไรทำนองนี้เพราะผมก็เคยเป็นครูมาก่อนนะทุกท่าน นะครับ เคยเป็นครูอัตราจ้างมาตั้ง3 ปีเนาะ นะครับสอนหนังสือมาตั้ง3 ปีก็พอจะรู้กฎรู้ระเบียบแล้วก็เข้าใจ ระเบียบของโรงเรียน นะครับกฎของโรงเรียนเนี่ยเคยเข้าใจ นะ นั่นแหละเขาก็ปฏิบัติไม่ได้ครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผม ทำตามกฎไม่ได้ นะสุดท้ายก็เลย ไม่มีโรงเรียนไหนรับนะครับผม ขนาดโรงเรียนเดิมอะนะครับผมยังอยู่ไม่ได้ ถูกไหม อันนี้ก็เป็นข้อมูล นะครับอัปเดตแบบล่าสุดเลยนะผมก็พยายาม ไล่เรียงไทม์ไลน์ให้มันใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ผมจำได้ ก็มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังทุกท่านเขียนยังไงก็คอมเมนต์กันได้ นะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้กับประเด็นนี้ สุดท้ายแล้วนะครับผม จะได้เรียนโรงเรียนไหน นะครับ จะมีโรงเรียนไหนรับ นะครับจริงๆโรงเรียนเขาก็อยากรับเด็กนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยยังเหมือนเดิม นะครับผม ก็เขาโรงเรียนเขาก็ไม่กล้ารับ นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นปัญหานั่นแหละนะ ก็น่าจะเป็น2ข้อหลักๆนี่แหละเท่าที่ผมฟังมานะครับผม2ข้อก็คือตัดผม แล้วก็ ปัญหาเรื่อง แม่นี่นะครับไปมีปัญหากับคนนั้นคนนี้ นะครับ นะ วางตัวแบบอยู่เหนือคนอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นเราต้องเป็นคนปกตินะครับถ้าจะเข้าอยู่ในสังคมไทยนะ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะได้กลับ อะไรล่ะ กลับไหนล่ะกลับอินเดียไหมหรือกลับที่ไหน นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็คงต้องกลับสู่ประเทศเดิมที่มานะ เคยอพยพมาจากประเทศไหนก็อาจจะต้องกลับประเทศนั้น นะครับ ต้องกลับไปอยู่กับบรรพบุรุษนะครับผม คิดว่านะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในไทยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ มาอัปเดตให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันว่าตอนนี้สรุปก็คือเด็กยังไม่มีที่เรียน นะครับโฮมสคูลก็ไม่ใช่ นะครับสคูลเองนะครับผม นะครับคือกฎกติกาที่อยู่บ้านน่ะเอาเองหมดทุกอย่าง นะครับ ตอนนี้ก็ต้องฝาก หน่วยงานของรัฐนะครับผมกระทรวงศึกษาธิการ อะไรนะสพฐ นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ต้องดูแลนะ ต้องตรวจสอบต้องเช็คอะไรอย่างเงี้ยว่าเด็ก นะครับได้รับการศึกษาตาม กฎหมายภาคบังคับหรือเปล่า นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ